สวัสดีครับ
สวัสดีวันเด็กด้วยค่ะ
สวัสดีวันเด็กครับ
ค่ะ
เด็กเอ้ยเด็กดีครับก็มีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
อันนี้เป็นเยาวชนอยู่ไหมคะ อันนี้เก่ามากแล้ว
อ่าเหรอ
ค่ะ เป็นไงคะวันนี้มาทำกิจกรรมด้วย
ใช่ก็วันนี้มามาร้องเพลงอ่าเขาเรียกอะไรดูหนัง
ค่ะ เออ
ดูหนังฟังเพลง
ค่ะ แล้วเป็นไงคะ
สนุกดีครับ
คือคลืน
คลึกครื้น
ค่ะ เจอเด็กๆดูแล้วพาเพื่อนไปดูด้วย
ได้ไปดูเปล่าได้ไปดูเปล่า ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงหนังหมายถึงว่าคอนเสิร์ตเมื่อกี้ได้มาทันไหม
มาไม่ทันนะคะไปวันเด็ก
ไม่ทันน่าเสียดายมาก
พี่บี้มานิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
มีวิดีโอขาย
อ่าพูดถึงหนังบ้างเห็นบอกว่าตอนนี้แปดสิบล้านแล้วพี่ Beam
แปดสิบล้านแล้วก็ดีใจครับดีใจกับพี่ยอดดีใจกับทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
ดีใจกับนักแสดงทุกท่านดีใจกับผมด้วย
เออ ทำไมคะ
ก็ผมเป็นนักแสดงด้วยคนหนึ่งไงได้เยอะไม่นับด้วยนะ
ออกตั้งสี่ซีนแน่ เออ นับนิดนึง
แล้วก็รับรองว่าในวาเลนไทน์ผมจะลุกขึ้นมานั่งหลังจากที่นอนมาทั้งเรื่อง <laughs> ขี้เกียจมากจริงๆ
เป็นการเล่นหนังที่ขี้เกียจมากเออ ค่ะ
ก็ก็ก็คงได้เจอในในในวาเลนไทน์
เออหลายหลายหลายคนอาจจะขัดใจนิดนึงว่าแบบพี่ Beam ออกน้อยจังเออ
ใช่ไหม เออผมว่าเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่ยอดเลย
เอาไปละ อ๋อ ไม่ก็มันจะมีไคลแม็กซ์ต่อใช่ไหมคะเออ
ใช่ก็ก็คือเรื่องราวในในสคสเนี่ยคงเป็นเรื่อง
ค่ะ
ที่เป็นเหมือนคู่ผมก็เป็นคู่เหมือนเพิ่งจีบกันอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ
แต่ว่าในวาเลนไทน์ก็คงจะเป็นเหมือนคู่แต่งงานแล้ว
ค่ะ
เออคือคือความรู้สึกว่าคนที่แต่งงาน
อืม
ใหม่ๆเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออมันความรู้สึกงั้น
ค่ะชีวิตเราไหมคะชีวิตพี่
ไม่ใช่
Beam ก็น่าจะได้แต่งแล้ว
ยังเลยยังยังยัง
เหรอ
ยังเลย
ดู
เล่นปุ๊บแล้วกลัวเลย
ทำไมคะ
โอ้ก็จริงๆแต่งงานไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่าย
วิบากกรรมนะ
มันต้องเข้าใจกันนะมันต้อง มันต้องใช้เวลาเหมือนกัน
เครียดนะคะ
มันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
ค่ะอ่าครับปลื้มไหมคะแปดสิบล้านกับตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้เล่นหนังมาสักพักเหมือนกัน
ปลื้มปลื้มครับ นึกว่าจะบอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเยอะเลย
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราก็ได้เล่นเยอะแล้วแหม ค่ะ
ปลื้มนะปลื้มแล้วก็รู้สึกว่าเออเวลาเวลาเราไปไปอ่านหรือว่าไปเจอใครที่เขาเขามาบอกว่าเอ้ย
ค่ะ
น่ารักนะหนังหนังสนุกนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะนอนทั้งเรื่อง
ไม่ใช่เขาพูดคู่อื่นผมก็ดีใจแล้วผมก็รู้สึกว่ามีส่วนร่วมในในภาพยนตร์ใน
รวมๆ ค่ะ ค่ะ
ในมหรสพซึ่งเป็นมหมหรสพแห่งประเทศไทย <laughs> เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออก็รู้สึกดีครับ
อืมค่ะแฟนคลับว่าไงบ้างคะ
น่ารักมาก
ยังแน่นเหมือนเดิม
เหนียวแน่น
ค่ะได้ถามไหมคะว่าใครดูเยอะสุดกี่รอบอะคะ
ผมไม่ได้ถามอ่ะแต่เขาไปดูกันเยอะเหมือนกันนะเห็นบอกสี่ห้าหกเจ็ดแปดรอบข้างในเนี่ยดู
อืม เนาะ อืมค่ะ
ดูกันให้สนุกฮาเลย ไปเลย
ค่ะ อ่ะวันนี้วันเด็กค่ะเป็นไงคะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้ทำเลยผมเพิ่งได้หยุดวันเนี้ย จริงๆ
ของคิวเยอะ
คือตาถ่ายถ่ายละครถ่าย
ซิทคอมนู่นนั่นนี่
ซีรีส์
เออ
หมดแล้วครับเวลาช่วงนี้ก็ก็ค่อนข้างยุ่งแต่ว่าวันนี้เป็นวันเด็กก็เลย เปิดโอกาสให้เด็กในตัวเองความเด็กในตัวเองออกมา
อ๋อ
ประมาณร่าเริงเต็มที่เลย
ค่ะรักเด็กไหมคะ
แล้วก็รักเด็กมาก
ค่ะเหรอ
รักเด็กมาก
จะออยไม่เด็กนี่คะ
ไม่เด็กแต่ก็รักเด็ก ก็พูดถึงรักเด็กไม่ใช่เหรอ
เออพี่พีคะหลายคนสงสัยว่า คือมีคู่คนเดียวไม่เคยมีกิ๊กเลยอะคะ
ใคร
พี่พี่ Beam อะ
ผมมาเหรอไม่เคยมีกิ๊กเหรอ
ค่ะ
แน่ใจหรือเปล่า
อุ๊ยอย่าพูดอย่างนี้สิ เดี๋ยวงานเข้า
เออก็ไม่ควรถามอะเนาะ
อุ๊ยขอโทษ
ไม่มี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 
ไม่มี ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจอะไรผมไม่กลัว
เอาวาเลนไทน์แล้วกันค่ะอ่า
วาเลนไทน์สวีทตี้ก็ใกล้ใกล้
อ่า มันจะเป็นไงบ้างในเรา
ก็คงจะเข้าแล้วครับก็อย่างอย่างที่บอกคือ ในส่วนผมก็ ก็คงเป็นเรื่องของคนที่แบบแต่งงานอ่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ว่า มันจะแต่งงานโดยที่เราทำความรู้จักกันค่อนข้างน้อย
อืม
ก็อย่างที่รู้ว่าในสคสเราทำความรู้จักกันแค่
แค่ที่โรงพยาบาลเออ
ซีซีนอ่าที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นในการในการตัดสินใจผมคือผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมไม่คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะในการที่จะแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ผมว่าเวลาเจอปัญหาเนี่ยคนที่แต่งงานคนที่แต่งงานกับคนที่เป็นแฟนกันน่ะ
อืม
คนที่เป็นแฟนกันจะแก้ปัญหาได้ง่ายกว่าเนี่ย
อืม
ว่าไหมคนที่ คนที่แต่งงานก็ไปดูแล้วกันว่าคนที่แต่งงานกันเขาแก้ปัญหากันยังไงในหนังในหนังเรื่องวาเลนไทน์เนี่ย
อืมค่ะ
ก็คือรับรองว่าสนุกตลกแล้วก็
ค่ะ
มีดราม่าด้วย
ที่แน่ๆมากกว่าสี่ซีนแน่นอน
มากเลย
ค่ะ
ขอบคุณ
เอาแซวเล่นนะคะน้องน้องบัวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ได้ดูยัง
น้องบัวสคสเหรอครับ
ค่ะ
ก็ดูวันนั้นแหละครับดูดูรอบเทสแล้วก็แล้วก็เราก็จัดไป ของบริษัทท่องเที่ยวของผม
อ๋อ
มีปิดโรง
อ๋อเหรอ
คืนกำไรลูกค้าแล้วก็ก็เลยจัดดูดูอีกรอบ happy กันไป
ปีกัน อืมค่ะปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาคะพี่
ปีใหม่ปีใหม่
จะไปปีใหม่
ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลยนะปีใหม่อยู่อยู่บ้าน <laughs> อยู่กรุงเทพ
นอน
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปไปฮ่องกง
ค่ะ
แต่ว่าพาสปอร์ตหมดอายุคือเหลือสี่เดือนแล้วก็เพิ่งมาเห็นเออแล้วเขาก็บอกว่าเออมันไม่ได้นะต้องหกเดือนนะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปอันนี้ขอเตือนนะคนที่
เริ่มคิดเลยเนี่ย
เออไปดูนะเช็คดีๆนะเผื่อปุ๊บปั๊บต้องเดินทางโดยเฉพาะเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกัน
จะหมดแล้วเหรอ สี่เดือน ค่ะ ค่ะก็เลยอยู่กรุงเทพไปแล้วกัน
อยู่กรุงเทพไป
ค่ะปีนี้จะมีอะไรได้ติดตามบ้างของพี่ Beam ค่ะผลงาน
ตอนนี้ก็มีที่ที่ถ่ายอยู่ก็มีละครเรื่องแม่แตงล้มใบนะครับแล้วก็มีซีรีส์เรื่องจุดนัดพบ
จุดนัดพบ
ก็น่าจะ on air ประมาณมีนาประมาณนี้ครับผมก็ติดตามดูด้วยกันนะครับแล้วเราว่าสนุกสนานมากเมื่อไปถ่ายมาแล้วสองวัน
ค่ะ ค่ะ หรอเป็นไงบ้างคะผี
ก็สนุกสนุก
ชื่อผีนะคะผี
ผีพ็อป
เอ่อรอด
รอด
อืมค่ะอ่ะตรุษจีนนะคะนิดนึงนะ ใกล้ๆละ
ให้แบบอวยพรเลยเหรอ
ใช่นิดนึง
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อ่างเปาตัวตัวไก
ค่ะ แต่ว่า
ก็นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จำเขามาพูด
แล้วก็ เออค่ะแล้วก็อย่า
แต่ว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวัน่ในวันตรุษจีนนะฮะก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผมก็อย่าลืมไปไหว้ผู้ใหญ่นะฮะจริงๆแล้ววันตรุษจีนเขาก็เหมือนเหมือนเป็นวันที่เรารวมญาติกันอะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไปเจอไปเจอพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ยก็ก็รวมญาติกันอย่าอย่าเอาไปเที่ยวหมด
ใช ค่ะ เนาะอืมค่ะแล้วก็ได้อั่งเปาก็เก็บไว้ด้วย
ใช่ อ่างเปาก็เก็บไว้ด้วยฮะสำหรับ เด็กๆนะฮะจะบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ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  tradition อย่างเงี้ยไอไอไอ
ค่ะ วัฒนะ
ไอวัฒนธรรมแบบอย่างเงี้ยคือมัน ตอนเด็กๆเราก็รับ
อืม
แต่พอถึงเวลาปุ๊บเราทำงานได้แล้วเราต้องจ่ายคืนให้ผู้ใหญ่ด้วยนะ
ค่ะ
ผมก็ต้องจ่ายอยู่เนี่ย <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ก็บอกว่าอย่าลืมแล้วกันครับมันเป็นวัฒนธรรมที่สนุกดีนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะที่สำคัญอย่าลืมไปดูวาเลนไทน์ด้วย
ใช่พอพอ
วันที่เก้าไหมคะ
วันที่เก้าครับก็สำหรับพี่แจ๊คก็คงจะได้ดูรอบเพสนะครับแต่ก็คิดว่าคง
ว่าเขาเสียตังค์ไปดูแล้วสองรอบ
แต่ก็ก็พี่แจ๊คก็จะไปดูอีกทีหนึ่งนี่ขนาดว่า
ค่ะเพราะว่า
มันได้ดูรอบเพสแล้วยังต้องไปดูอีกทีเลยเพื่อเก็บรายละเอียด
ใช่เพราะว่า มีกิ๊กเยอะนิดนึงต้องให้แบบ
อ้าวพูดเข้าตัวเองสักงั้นเลยเผาตัวเองออกอากาศซะงั้นไม่น่าทำ
ค่ะเก้ากุมภาพันธ์เนาะ
เก้ากุมภาพันธ์ฝากด้วยนะครับผมสำหรับวาเลนไทน์สวีทตี้รับรองว่าสนุกแน่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับดีครับ
ขอบคุณพี่ Beam พี่มียดานะคะ
อ้าวมาเลย
ขอใส่นิดนึงค่ะ
นี่